สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จีจะพามาแกงเผ็ดนะคะเนาะมาดูเอากันแล้วกันว่าคนเหนือแกงเผ็ดเป็นยังไงบ้างเพราะว่า คุณลูกชายก็จะกินแกงเผ็ด แต่ว่า เอาเคี่ยวให้ เคี่ยวให้เป็นแตกก่อนเนาะให้มันแตก ให้ร้อนๆลมก็พัดโชยมา อุ้ยมาอุ้ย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 ตกใจอย่างนี้เลยเนี่ยเวลาทำอะไรชอบตกใจ อันนี้ก็ตำกระชายตำพริกตำอะไรก่อนนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย วันนี้คนเหนือจะแกงเผ็ด วันนี้จะเป็นคนไทย ปกติเฮ้ยอย่าบอกนะว่าฝนตก แต่ เราก็ไม่ได้ใส่พริกเยอะหรอกส่วนมากจะไปทางกระชายกับหอมแดง มากกว่า แต่เยอะเดี๋ยวเผ็ดเนาะ บ้านนี้ไม่กินเผ็ดอยู่ คิ้ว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  บัดเดี๋ยวไปไหนอันเออนี่นี่นี่ เออแค่นี้แหละมาต้องมันเยอะ มันเยอะเดี๋ยวมันเป็นมันเนาะ มันต้องให้มันมันแตก เดี๋ยวมันจะมันโพด โพดโพบกโมบกเต่ง เอาพริกมาผัดกับกะทิเนาะ นี่แหละคืออ่าสูตรใครสูตรใครเนาะ <laughs> อาจจะไม่เหมือนใครนะคะเนาะ <laughs> อันนี้จะใส่ ใส่ไอ้ กระชายกับหอมแดงอะไรอย่างนี้จะจะตำแบบชนิดที่ว่าไม่แหลกนะคะนะตำไม่แหลกนะ ตำแหลกมันก็ ไม่โอเค เบาเก็ตก่อน หอมจักหน่อยจักหน่อย ว้าว่าแล้ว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  นี่ ไก่มาพัดลงกะทิ นี่แหละ <coughs> ที่ว่าทำมาเหมือนชาวบ้านชาวเมืองก็คือเอาไก่มาผัด <coughs> ก็ดีอืม ชื่นใจตะละลา หอมหอมจนประจำ อืม คิดสภาพเขาเถอะเออ เปิดเอาเปิดเข้าไปแก๊ส พริกปอใส่หนักมันเผ็ด มันนี่มาในหมากไม่เรา มาในหมากทำกับข้าวเรา ลืมไป เราเหลือให้หนึ่งตอน คนอื่น แกงนิดนิดหน่อยหน่อยนะเจ้าเนอะแกงมาหลายแล้วเพราะว่าแกงหลายเด้อก็กินมาเสียง เอาละเขานี่นะ กะทิกะทิกองไปละเขานี่นะ ใช้กะทิกล่องเด้อค่ะเด้อ สีมันจะบะแห้งสีมันจะบะแดงอะเจ้า เพราะว่าใส่พริกหน่อยเดียว ส่วนมากก็อาจจะเป็นอ่า กระชายกับหอมแดงสมัครกว่า และก็บดีลืมน้ำล้างคอก จะล้ำต้องใส่น้ำล้างคอก จะอยากกินล้ำต้องใส่น้ำล้างคอกนะเจ้า นี่นี่แหละแกงเผ็ด <laughs> แต่อาจจะบ่เหมือนคนไทยเป็นแกงเนาะ เดี๋ยวก็ปิดฝาเล่าไปก่อน เพื่อไก่เป็นซุปกันก่อน อืมปิดฝาไว้ก่อน อ่าแล้วแล้วก็เดือดปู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 ด แล้วก็ เอามะเขือลงใส่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงถ้าต้องการน้ำเยอะๆก็จะใส่น้ำอีกถ้าไม่ต้องการก็แค่นี้แหละถามลูกก่อน <laughs> ถามคนกินก่อนนะคะน้อง วันนี้วันนี้คนกินไม่ช่วยเลย อืมบอกว่าเดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกจักหน่อยนะน้ำตาลลงนิดนึงปกติธรรมดา ก็จะไม่ใส่น้ำตาลเนาะ น้ำใส่เออลองชิมดูก่อนเถอะ ถ้าเกิดว่ามันเค็มเกินไปหรือ อะไรเกินไปก็จะได้เติมน้ำเนาะ เพราะวันนั้นนะจะแกงทีนึง อืม ลืมไปว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเลย ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ลืมจริงๆนะจ๊ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ค่ะ นิดหน่อยนึง ใส่เยอะ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำเข้าไป น้ำตาลใส่นิดหน่อย ใส่น้ำคลุกคลิกกุ๊กกิ๊กคุกคิก แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เราก็เติมน้ำอีกนิดนึงเผ็ด ถ้าไม่เติมไม่ได้เผ็ด แต่ไม่ยังไม่แต่ว่าไม่ให้มันเฉย ปรากฏว่าไม่เฝ้ากินนะคะ อืมจางเกลือ ใส่น้ำปลาก็ได้เนาะเพราะว่า เกลือมันรู้สึกจ้า นี่ล่ะ แกงกะทิข้าพเจ้านะ แม่จี้ก็แกงได้ตึกเอี้ยเพราะว่าอาหารไทยๆเนี่ยบะไข่ทนะ ปันได้ ปิดฝาไปแป๊บอืม อ๋อผักอันนี้ลงใส่ แฮมแฮม แล้วแล้วก็เสร็จ ใบโหระพาไปเก็บมาล่างเรียบร้อยละ เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะเจ้า โอ้โหพอปากคนเนาะ กะเฮาก้นมันเนาะ เออไปควายแหละ อ้าวเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จีเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เออ แล้วก็ ขอให้สมปรารถนาทุกทุกอย่างเลยเด้อ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ